Ladies and gentlemen, go!
ต้อนรับพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สุคนครับเข้าสู่กับช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพครับ มื้อนี้ผมเอาเรื่องราวของปราสาทพระวิหาร มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับพี่น้องครับ จากการบันทึกเพิ่นบอกไว้ว่าจังซี่ครับว่าปราสาทพระวิหารนี่ อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนชายแดนของระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ระหว่างอำเภอจอมกสารจังหวัดพระวิหาร ของประเทศกัมพูชา และตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทะลัก จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งก็ได้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อุทยานแห่งชาติลำดับที่ 83 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีพื้นที่อยู่ประมาณ 81,250 ไร่ และได้ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ ตามพรบอุทยานแห่งชาติปีพ.ศ. 2504 โดยได้ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 20 มีนาคม ปี 2541 ละครับพี่น้องครับ ในโตของเขาพระวิหารนี่หรือว่าปราสาทพระวิหาร นี่นะครับทั้งกัมพูชาเพิ่นเอิ้นว่าเปลี้ยวิเฮียนะครับ เป็นปราสาทหินในเทือกเขาพนมดงลัก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนพื้นเมืองสมัยก่อนล่ะครับพี่น้องครับ ในกษัตริย์ชัยวรมันที่สองเพิ่นได้กำหนดเขตบริเวณแถวนี้และก็เอิ้นเขตแถวนี้ว่า พานาไล่ครับพี่น้องครับ ภายหลังปรากฏชื่อในจารึกของภาษาสันสกฤตว่า สีสิคลี่สวน ซึ่งก็หมายความว่า ผู้เป็นใหญ่แห่งภูเขาอันประเสริฐ ตั้งอยู่ตามแนวเส้นกั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาครับพี่น้องครับ จากหลักฐานต่างๆครับเพิ่นได้คาดการไว้ว่า มีการสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1432 ฮอดปีพ.ศ. 1443 ครับ ในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง เพื่อใช้เป็นสถานที่สักการะบูชาตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ โดยสมมุติให้เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ซึ่งก็หมายถึงเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแหละครับ โดยมีเหตุผลในการสร้างเพื่อเป็นการรวบรวมอำนาจ ความเชื่อของคนในละแวกนั้นเข้ามาอยู่นำกันด้วยดีครับ พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งเพิ่นได้โปรดให้สร้างเขาพระวิหารขึ้น เพื่อเป็นจุดยึดเหนี่ยวและก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวบ้าน เพื่อเป็นการสะดวกต่อการปกครองที่มันง่ายขึ้น พื้นที่หม่องนั้นก็แน่นอนครับ เป็นพื้นที่กันระหว่างพรมแดนประเทศไทยกับกัมพูชา สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ประมาณ 657 เมตร ซึ่งปราสาทพระวิหารนี้เปรียบเสมือนกับเทพสถิตบนขุนเขา หรือว่าศรีสิคะเลสวน เป็นเพชรยอดมงกุฎขององค์ศิวเทพ หรือว่าพระอิศวรนั่นแหละครับพี่น้องครับ ตั้งโดดเด่นเป็นสง่างามครับอยู่เทิงเขาพนมดงรัก ซึ่งก็มีความยาวอยู่ประมาณ800 เมตร ตามแนวของเทือกเขาล่ะครับจากเหนือจดใต้เนาะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามและก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องทั้งโซนอีสานใต้ทนโซนทั้งประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาของเฮาครับ ซึ่งในตัวปราสาทเองครับก็มีส่วนสำคัญของปราสาทต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ ผมสิอธิบายพร้อมกับภาพให้ได้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับพี่น้องครับ ความสำคัญของปราสาทมีอันที่หนึ่งครับก็คือ บันไดดินด้านหน้าของปราสาท ซึ่งก็เป็นบันไดดินด้านหน้าเป็นทางขึ้นลงขนาดใหญ่อยู่ทางทิศเหนือของตัวปราสาทครับตัวนี้ครับ ส่วนที่สองก็คือสะพานนาคราช หรือว่าลานนาคราช อยู่เบี่ยงทางทิศใต้ของบันไดหินด้านหน้า ปูด้วยแผ่นหินเรียบ มีความกว้างอยู่7 เมตรยาวอยู่31 เมตรกว่าๆครับ สองฝากฝั่งของสะพานนาคราชนั่นก็ถูกสร้างเป็นฐานเตี้ยๆอยู่เทิงฐานก็จะมีนาคราช7 เศียรจำนวน2ตัวแผ่พังพานหันหน้าไปเบี่ยงทางทิศเหนือล่ะครับพี่น้องครับ ส่วนต่อมาก็คือโคปุระหรือว่าซุ้มประตูสั้นที่5และนี่ต่อมาก็คือโคปุระซุ้มประตูสั้นที่4ในส่วนของปราสาทหลังที่2ด้วยครับตัวนี้ครับ ส่วนต่อมาก็คือโคปุระซุ้มประตูสั้นที่3ของปราสาทหลังที่1ต่อมาคือโคปุระซุ้มประตูสั้นที่2ต่อมานี่ก็คือโคปุระซุ้มประตูสั้นที่1ครับ ส่วนต่อมานั่นคือสะสงครับ สะสงนี่จะอยู่ทั้งเบี่ยงทั้งทิศตะวันออกของทางดำเนินห่างออกไปสักประมาณ12 เมตรกว่าๆสิได้พ้อกับสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้เอาไว้ใส่สำหรับเป็นที่ชำระร่างกายก่อนที่จะกระทำพิธีทางศาสนาของเพิ่นล่ะครับพี่น้องครับ ส่วนต่อมา นี่คือเปยตาดีครับ คำว่าเปยนี่เป็นภาษาเขมรได้ครับเด้อซึ่งแปลว่าชะง่อนผา หรือว่าโพ่งผาครับ ตามคำบอกเล่าของคนโบราณเพิ่นได้เว้าสู่กันฟังมาวานสมัยก่อนพูนครับ มีพระภิกษุชรารูปหนึ่งครับชื่อว่าดีครับ เพิ่นได้จาริกแสวงบุญมาเฮ็ดเพิ่งพำนักพักอยู่สักระยะหนึ่งครับบ่โดนเพิ่นกะเสียชีวิตอยู่ณจุดนี้ ไทบ้านก็เลยเอิ้นขานลานหินนี่ว่าเป้ยตาดีว่าซั่นครับ ผาเป้ยตาดีนี่ครับสิมีห้อยสักพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าน้องย่าเธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ได้ครับ แต่ก่อนนี่บริเวณแถวนี้สิมีธงไต่ลงของชาติไทยอยู่บริเวณของเป้ยตาดีนี่ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้บ่อยู่แล้วคงเหลือไว้เพียงแค่ฐานของไต่ลงเท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ บัดที่นี้มาเว้าถึง ข้อพิพาท หรือว่าที่ไปที่มาของปราสาทพระวิหารตกลงเป็นของไทยหรือว่าเป็นของกัมพูชา มีเหตุและมีผลเด้อครับเด้อแต่ว่าผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนครับอย่างที่ผมได้ โชว์ข้อความตั้งแต่ต้นคลิปครับว่าในคลิปนี้เกี่ยวกับปราสาทพระวิหารนี้ จัดทำขึ้นมาเพื่ออธิบายขยายความที่ไปที่มา ให้ผู้ที่สนใจในประวัติศาสตร์ได้ศึกษาเท่านั้น บ่ได้มีการนำออกมาเว้าเพื่อเป็นข้อขัดแย้งหรือว่าบ่งบอกว่าไผถูกไผผิดนะครับพี่น้องครับ มาเริ่มต้นกันครับพี่น้องครับจุดกำเนิดที่เกิดความขัดแย้ง จนนำไปสู่การฟ้องต่อศาลโลกมันเริ่มต้นมาจากไส มันเริ่มต้นมาจังสี่ตัวครับแม่ป้าพ่อลุงผมครับ แรกเริ่มเดิมที่นี่ก็คือมีฝรั่งเศสชาติฝรั่งเศสครับเพิ่นเข้ามาครอบครองอินโดจีน โดยได้เข้ามาเฮ็ดสนธิสัญญาพ.ศ. 2447 ในการปักปันเขตแดนกับราชอาณาจักรสยาม ซึ่งตามมาตรา1เนี่ยครับของสนธิสัญญาเนี่ยครับเพิ่นระบุให้ใส่สันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ซึ่งก็มีผลให้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตแดนของประเทศไทยมาแต่ใดแต่ไรได้ครับพี่น้องครับ และบัดที่นี้เมื่อปีพ.ศ. 2450 ครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ได้ทรงเสด็จประพาสเป็นเทื่อที่สอง ได้ทรงลงนามสัตยาบัน ในสัญญากับประธานาธิบดีฝรั่งเศสยกดินแดนเสียมเรียบซึ่งก็เป็นที่ตั้งของนครวัดนครธมกับพระตะบองและกสีโสพล ให้กับทางฝรั่งเศส เพื่อขอจังหวัดตราดและอำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลยเนี่ยครับ กลับมาเป็นของประเทศสยาม ซึ่งก่อนหน้านั้นครับก็ได้จังหวัดจันทบุรีขึ้นมาเมื่อปี 2447 แล้วเด้ครับพี่น้องครับ บัดที่นี้ต่อมาบ่โดนบ่เนี่ยครับผ่านมาแค่ปีเดียวปีพ.ศ. 2451 ครับ ฝรั่งเศสก็ได้พากันจัดทำแผนที่เขตแดนขึ้นแต่เพียงฝ่ายเดียวได้ครับ และก็ส่งมอบให้กับสยามจำนวน50ชุด แต่ละชุดมี11แผ่นครับ และก็ส่วนแผ่นที่มันมีปัญหานี่ครับ มีชื่อว่าแผ่นดงลักครับ ซึ่งแผ่นดงลักนี่ครับมีครอบคลุมพื้นที่ปราสาทพระวิหาร โดยบ่ได้ใส่แนวสันปันน้ำเป็นเส้นแบ่งพรมแดน เฮ็ดให้ปราสาทพระวิหารในแผนที่ฉบับที่ฝรั่งเศสเขียนขึ้นนี้ ตกไปอยู่ในดินแดนของประเทศกัมพูชา โดยที่รัฐบาลของสยามประเทศของเฮาณขณะนั้น ก็บ่ได้มีการรับรองเด้ครับ และก็บ่ได้มีการคัดค้าน หรือบ่ได้มีการทักท้วง ว่ามันมีความถูกต้องหน่อยหลายส่ำใดในแผนที่ที่ประเทศฝรั่งเศสได้เขียนขึ้นมานั่นครับ นั่นก็เสมือนว่าไทยเองครับ ยอมรับว่าปราสาทพระวิหารนี่ครับ ได้อยู่ในอธิปไตยของกัมพูชานับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยล่ะครับพี่น้องครับ บาดที่นี่เวลาก็ล่วงเลยมากว่า 20 ปีบัดนี้ครับ ในปีพ.ศ. 2483 ประเทศฝรั่งเศสได้แพ้สงครามต่อประเทศเยอรมนี เฮ็ดให้ทางการทหารนั้นด้อยประสิทธิภาพลงไป ก็ถอนทัพกลับไป จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีณขณะนั้น ได้ยื่นข้อเสนอเรียกร้องดินแดนที่เสียไปในตั้งแต่ช่วงสมัยรัชกาลที่5นะครับ ให้ได้คืนกลับมาจากฝรั่งเศส ซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธมาต่อเนื่องครับ และก็มีการเคลื่อนไหวทางการทหาร เฮ็ดให้เกิดสงครามพิพาทอินโดจีนขึ้นครับ ระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศส ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในปี 2484 ซึ่งประเทศไทยของเฮาเองครับ ก็ได้รับชัยชนะในการต่อสู้รบตลอด 22 มื้อ บาดที่นี่กระทั่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนั้นเป็นประเทศมหาอำนาจในขณะนั้นนะครับ เสนอตัวมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย ระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศส และก็ได้เฮ็ดข้อตกลงให้ฝรั่งเศส ได้คืนจังหวัดชัยบุรี จำปาสัก จังหวัดเสียมราฐ และจังหวัดพัตตะบองให้กับไทย เป็นไปตามอนุสัญญาโตเกียวครับ เฮ็ดให้ปราสาทพระวิหารณตอนนั้นครับ กลับมาอยู่ในดินแดนของไทยอย่างสมบูรณ์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาล่ะครับพี่น้องครับ บาดที่นี่ต่อมาบ่โดนครับ จากวันเคลื่อนเป็นเดือนจากเดือนเคลื่อนเป็นปีครับสงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้น ประเทศไทยประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นมานี่ครับประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งณตอนนั้นครับสงครามโลกเทื่อนี้ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่พ่ายแพ้ต่อสงคราม ประเทศไทยเลยต้องรักษาสถานะโตเองนี่ครับ บ่ให้เป็นผู้พ่ายแพ้ต่อสงครามตามญี่ปุ่น และต้องการที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ จึงตกลงคืนดินแดน4จังหวัดให้กับฝรั่งเศส เฮ็ดให้ปราสาทพระวิหารนั้นกลับไปอยู่ในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาคือเก่า บัดเวลาต่อมา ปีพ.ศ. 2497 ครับ ประเทศฝรั่งเศสแพ้สงครามต่อเวียดนามที่เดียนเบียนฟู ฝรั่งเศสเลยถอนกำลังทหารออกจากอินโดจีนครับ ฝ่ายประเทศกัมพูชา จึงได้รับเอกราชตามสนธิสัญญาเจนีวาและไทยก็ได้ส่งทหารเข้าไปรักษาบริเวณปราสาทพระวิหารอีกเทื่อหนึ่งครับ จนเวลาล่วงมาฮอดวันที่ 24 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2501 ครับ เจ้านโรดมสีหนุครับกษัตริย์ของกัมพูชา เพิ่นได้สละราชสมบัติและก็ลงมาเล่นการเมือง และก็ได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และประกาศเรียกร้องให้ไทยเนี่ยครับคืนปราสาทพระวิหาร แต่ว่าไทยก็บ่ได้ยอมได้ครับตอนนั้นก็ได้ เจ้านโรดม เพิ่นก็เลยได้ประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตของไทย ทำให้เกิดการเรียกร้องและเกิดการประท้วงในกัมพูชา เพื่อที่จะให้ไทยนั้นคืนปราสาทพระวิหารให้กับกัมพูชา เช่นเดียวกับไทยณตอนนั้นก็มีการเคลื่อนไหวโจมตีกัมพูชาคือกันล่ะครับ ว่าอีหลีแล้วนี่ปราสาทพระวิหารนี่เป็นของไทยครับ จะยกให้กับทางกัมพูชาได้จังใด นะสถานการณ์แบบนี้นี่โอ้ตึงอยู่ประมาณปีหนึ่งครับพี่น้องครับ จนเวลาล่วงมาฮอดวันที่ 6 ตุลาคม 2502 บัดนี้ครับ รัฐบาลของเจ้านโรดมสีหนุแห่งกัมพูชานั้น ภายใต้การหนุนหลังของประเทศฝรั่งเศส ได้ยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกครับ ขอให้ไทยเนี่ยครับถอนกำลังทหารออกจากเขาพระวิหาร ขอให้ศาลโปรดชี้ขาดว่า อธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา และได้ทำการยื่นฟ้องต่อศาลโลกทั้งเบิด 73 เถื่อ ให้ไทยคืนปราสาทพระวิหารให้กับตนเอง แต่ฝ่ายไทยก็บ่ยอมล่ะครับ และไทยเองก็ได้เริ่มต้นต่อสู้ทางคดีคือกัน โดยทางฝ่ายไทยของเฮานั่นครับ ก็ได้สู้คดีมาอย่างต่อเนื่อง โดยตัวแทนของประเทศไทยบ่ว่าสิเป็นหม่อมเจ้าวงมหิบชยางกูล เอกอัครราชทูตประจำประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นตัวแทนทนาย หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเนติบัณฑิต และมีที่ปรึกษา ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านกฎหมายหลากหลายท่าน ได้เข้าร่วมในการต่อสู้คดีในเทื่อนี้พร้อม โดยขณะนั้นครับ รัฐบาลของไทยเองได้ระดมเงินจากประชาชนที่รักชาติคนละ1 บาท เพื่อรวบรวมกันไปสู้คดีในเทื่อนี้ครับพี่น้องครับ จนเวลาล่วงมาเรื่อยๆมาฮอดวันที่ 15 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2505 ครับ ศาลโลกก็ได้ตัดสินให้อธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหารนั้น เป็นของประเทศกัมพูชา ด้วยคะแนนเสียง 9 เสียงต่อ 3 เสียง โดยบริเวณดังกล่าวมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 150 ไร่ ผู้พิพากษาทั้งเบิด 12 นายจาก 12 ประเทศ ลงคะแนนเสียง 9 ต่อ 3 ตัดสินว่าปราสาทเขาพระวิหาร อยู่ในอาณาเขตภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และคะแนนเสียง 7 ต่อ 5 เสียง ตัดสินว่าไทยเอง ต้องคืนวัตถุสิ่งประติมากรรม แผ่นศิลา ส่วนปลักหักพังของอนุสาวรีย์รูปหินทราย เครื่องปั้นดินเผาโบราณ และปราสาท หรือบริเวณเขาพระวิหารให้แก่กัมพูชา ซึ่งหลังจากนั้นไทยเองกะบ่ยอมรับในคำตัดสินนี้ โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีของไทยณขณะนั้น ก็ได้ออกแถลงการถึงประชาชนผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ถึงการบ่ยอมรับคำตัดสินของศาลโลก แต่ก็ต้องปฏิบัติตาม โดยถอนกำลังทหารและกำลังตำรวจออกจากพื้นที่เนื่องจากยังเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ จึงจำเป็นต้องปฏิบัติตาม โดยในคลิปเสียงของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีของไทยนั้น ได้ถูกบันทึกเสียงเก็บไว้ข้อความเสียงมีดังต่อไปนี้ครับ
วันนี้ ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี
และหลังจากนั้นทหารตำรวจจำเป็นต้องถอนกำลังออกมา โดยถอนธงชาติไทยทั้งต้น ลงมาโดยบ่ได้มีการลดธงลงแต่อย่างใดครับ และก็เกณฑ์ชาวบ้านในอำเภอไปขึงลวดหนามรอบปราสาทพระวิหาร ต่อมานายถนัดคอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เฮ็ดหนังสือถึงนายอูทันรักษาราชการเลขาธิการสหประชาชาติณนครนิวยอร์ก อ้างถึงคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ประกาศจุดยืนและท่าทีของไทยว่า บ่เห็นด้วยและขอคัดค้านคำพิพากษา ซึ่งขัดต่อสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส แต่ก็ยังปฏิบัติตามต่อพันธกรณีในฐานะที่ไทยเป็นสมาชิกในสหประชาชาติและขอตั้งข้อสงวนเกี่ยวกับสิทธิที่มีอยู่และพึงได้ที่จะครอบครองปราสาทพระวิหารในอนาคตตามกระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งในแถลงการก็ได้มีถ้อยคำที่ถูกบันทึกไว้ดังต่อไปนี้ครับ ในแถลงการเป็นทางการลงวันที่ 3 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2505 ได้ประกาศต่อประชาชนแสดงความบ่เห็นพ้องด้วยกับคำพิพากษาของศาลที่กล่าวข้างต้น โดยมีเหตุผลว่า ตามความเห็นของรัฐบาล คำพิพากษานั้น ขัดต่อข้อกำหนดอันชัดแจ้งของบทที่เกี่ยวเนื่องของสนธิสัญญาเมื่อปีพ.ศ. 2450 และขัดต่อกฎหมายและความยุติธรรม แต่จังใดก็ดี รัฐบาลก็ยังแถลงว่า ในฐานะที่เป็นสมาชิกสหประชาชาติ รัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะปฏิบัติตามพันธกรณีที่ตนมีอยู่ตามคำพิพากษาดังกล่าว เพื่อปฏิบัติหน้าที่ของตนให้เกิดความสมบูรณ์ตามข้อ 94 ของกฎบัตร ข้าพเจ้าใคร่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ในการตัดสินที่จะปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ในคดีเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารนั้น รัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรารถนาที่จะตั้งข้อสงวนอันชัดแจ้งเกี่ยวกับสิทธิใดๆที่ประเทศไทยมี หรืออาจจะมีในอนาคต เพื่อเอาปราสาทพระวิหารกลับคืนมา โดยอาศัยกระบวนการทางกฎหมายที่มีอยู่หรือที่จะพึงนำมาใช้ได้ในภายหลัง และตั้งข้อประท้วงต่อคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา และหลังจากนั้นพี่น้องครับเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2505 พลโทประภาสจารุเสถียร ก็ได้คุ้มทหารและก็ตำรวจตระเวนชายแดนเชิญธงชาติไทยจากนาผาเปยตาดี ลงมาทางเสา โดยบ่ได้ชักธงลง และนำไปติดตั้งไว้ในบริเวณฐานปฏิบัติการต่อชดที่ผาหม้ออีแดง และทางกัมพูชาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปประจำการบนปราสาทแทนครับพี่น้องครับ หลังจากที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ตัดสินให้ปราสาทเขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา ก็ได้มีการเฉลิมฉลองทั่วทั้งพระราชอาณาจักรกัมพูชา มีการประกาศวันหยุดราชการ และในปี 2506 สมเด็จเจ้าสีหนุ ได้เสด็จขึ้นปราสาทพระวิหาร เพื่อได้ทำพิธีบวงสรวง ทางสะพานโบราณหรือว่าช่องบันไดหักนะครับหลังจากที่ทรงทราบว่ากัมพูชาชนะคดีปราสาทพระวิหาร จากนั้นเวลาผ่านไป10 ปีครับ เวลาล่วงมาฮอดวันที่ 28 เมษายนปีพ.ศ. 2554 ครับ กัมพูชาก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลโลกเพื่อขอให้ศาลตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารปีพ.ศ. 2505 เกี่ยวกับพื้นที่บริเวณโดยรอบของตัวปราสาทพระวิหาร และในมือเดียวกันประเทศกัมพูชาครับ ก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลโลกเพื่อขอให้ศาล ระบุมาตรการคุ้มครองชั่วคราวเพื่อรักษาสิทธิ์ของกัมพูชาอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาอีกเทื่อหนึ่งครับ ซึ่งปัจจุบันคดีดังกล่าวนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาของศาลโลกอยู่เด้อครับเด้อ และนี่ก็คือฮอยทางของปราสาทพระวิหารครับ ที่ระหว่างไทยและก็กัมพูชาต้องการที่จะครอบครอง อนาคตสิทธิ์นั้นจะเกิดมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ายังคงเดิมคือเก่า ในการครอบครองนั่นนะครับ ยังบ่มีผู้ใดฮู้ได้เด้อครับเด้อว่าคำตอบสิเป็นจั่งใด แต่ปัจจุบันนี้ครับ พี่น้องชาวไทยชาวกัมพูชา ประเทศบ้านพี่เมืองน้อง ได้เคยซอยเหลือจุนเจือกันมายามที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นอาจจะเกิดความยากลำบาก ก็เคยซอยเหลือกันมาบ่ขาด ผมก็เลยว่าอยากจะให้ทุกท่านนั้นรักษาความสัมพันธ์อันดีงามนี้ไว้ จากลูกสืบหลานต่อไปเด้อครับเด้อ โอกาสหน้าช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพสิเอาเรื่องอีหยัง เรื่องประวัติศาสตร์แนวใดมาเว้าสู่ฟัง พี่น้องบ้านเฮาก็โปรดติดตามครับในมื้อต่อไป อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมมอสเมืองชุมแพเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับเด้อ แล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในโอกาสต่อไป โชคดีมีเงินใช้สู่คนครับ มื้อนี้ผมมอสเมืองชุมแพพร้อมทีมงาน ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ